กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำระบบระบบหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นระบบ ที่ผมถือว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะ เอ่อ exclusive พอสมควรนะฮะเพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบดู ยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์ Official ใดในโลกที่มีระบบนี้มาก่อนนะครับ ระบบที่กำลังพูดถึงตรงนี้ก็คือระบบข้าม quest นั่นเองนะครับ ระบบข้าม quest นั้นนะครับ ก็ตามชื่อมันเลยฮะก็คือ อ่ะบอกก่อนเท้าความนิดนึงในเกม Ragnarok Online เนี่ยนะครับ มันมีหลาย ๆ dungeon มันมีหลาย ๆ อ่า Memorial Dungeon นะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มันคือมาเกมมันตัวเกมมันเปิดมานานแล้วนะฮะ ก็จะมีทั้งอ่า dungeon หลาย ๆ dungeon มีทั้งอ่า Memorial Dungeon หลาย ๆ dungeon มี episode หลาย ๆ episode มันออกมาเยอะมากครับ ซึ่งแต่ละ patch แต่ละ episode เนี่ยก็จะมีตัว quest ก็จะมี dungeon ก็จะมีอะไรต่าง ๆ นานาเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งบางสถานที่เนี่ย เราจำเป็นต้องทำ quest ก่อนถึงจะเข้าไปได้นะครับ ถ้าเอาแบบ patch เก่าๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จะมีอย่างพวก dungeon อามัสึที่เราต้องไปทำ quest กับ รักษายายของท่านโชกุน แล้วก็ เอาบัตรผ่านมาเพื่อใช้เข้าไปใน dungeon อามัสึนะครับ อโยธยาก็ต้องไปนั่งผูกสายสิญจน์อะไรก็แล้วแต่อะไรต่อมีอะไร แบบเยอะแยะครับถึงจะลง dungeon อโยธยาชั้นหนึ่งชั้นสองได้นะอันนี้คนที่เคยเล่น ในเซิร์ฟเวอร์ไทยสมัยผู้ให้บริการรายเก่าก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะฮะก็มีคนเอาของ quest มาวางขายกัน อุ่นหนาฝาคั่งนะฮะ รวมถึงพวก episode ใหม่ๆด้วยนะฮะอย่างพวกอ่า episode สิบสี่จุดสามเนี่ยอ่าพวก Temple of Demon God อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราจะต้องเข้าไปใน map ที่มีชื่อว่า Flame Valley หรือถ้าเป็นใน ไอ อาร์ โอ จะเรียก Flame Basin นะครับ ที่นั่นก็ต้องทำ quest ก่อนถึงจะเข้าไปได้ นะฮะ หรืออย่าง episode สิบห้า เมืองเวลุสนะครับ เราอยากลงไปสู้กับอ่า The Last Room ไปสู้กับป้าทู เราก็ต้องไปทำ quest ก่อนนะฮะ episode สิบหกจุดหนึ่งอ่า Banquet for Hero นะฮะ อยากจะลงสกาย อยากจะลงอ่าบิโจเนี่ยเราก็ต้องมานั่งทำ quest ซึ่ง quest ยาวมากนะฮะ กว่าจะจบ นะฮะหรืออย่าง episode สิบหกจุดสอง Terra Gloria คุณอ่าอยากจะลงไปสู้กับ วาย เอส ศูนย์หนึ่งเซเลนเราอยากไปสู้กับอ่า อาเจอีวิลนะครับบอสถือเคียวก็ต้องทำ quest ซึ่ง quest story มันค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งที่สิ่งที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใน JRO เนี่ยตัว quest จริงๆแล้วใน JRO เนี่ยถ้าลองเทียบกับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ย quest ตัว quest มันถือว่า มีการปรับ ให้ตัว quest มัน ง่ายขึ้นแล้วนะครับ อย่างเช่นการหาของ quest เนี้ยใน JRO ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็จะ หาของ quest น้อยกว่าของผมขอเทียบกับ IRO กันแล้วกันครับ ของ IRO ก็จะหาค่อนข้างเยอะ แต่ใน JRO มันหาแค่นิดเดียวนะครับ เน้นการ progress เนื้อเรื่องไปเรื่อย อะไรประมาณนี้แล้วคือถ้าเป็น episode หลังๆ ก็จะมีการแบบ พอคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้เสร็จเราจะต้องไปที่ Lighthouse อะไรเงี้ยคือ JRO อ่ะเขาจะ warp เราให้ไปที่ Lighthouse เลยนะครับ เราไม่ต้องเดินทางเองอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งช่วย ย่นระยะเวลาของ quest ได้เยอะครับ แต่ ตัว quest มันก็ยังยาวและมีเยอะอยู่ดีนะครับ ทางทีมงานก็เลยอ่ามีการทำ ระบบข้าม quest มานะครับ เอามาให้เราใช้งานกันนะครับ ซึ่ง การข้าม quest เนี่ยเราก็จะสามารถพวก skip quest ต่างๆ quest ที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อเข้าพวก dungeon เพื่อเข้าพวกเมืองต่างๆ เพื่อ access ลงไปยังสถานที่ต่างๆ เนี่ย เราจะไม่ต้องทำ quest ฮะเพียงแต่ต้องหา item ที่กำหนดมาส่งให้ให้กับ เอ็น พี ซี เพื่อผ่าน quest โดยเราจะแบบ คือเราไม่ต้องไปทำ quest ยาวเหยียดแหละคุณหาแค่ item item มาครับ ส่งให้ เอ็น พี ซี ปุ๊บผ่านเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยนะครับ item ที่ใช้ อ่าส่งให้สำหรับข้าม quest เนี่ยก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือสิ่งนี้นะครับ ฟูชินะเซคิเฮงนะครับแปลเป็นไทยก็ประมาณอ่าเศษหินมหัศจรรย์นะครับ เศษหินตัวนี้นะครับอ่ามีเข้ามาตั้งแต่patch Terra Gloria นะครับ การได้มาก็คือเราจะต้องเอา Schwarz Honor Token เนี่ยนะครับ เอาไป แลกเปลี่ยนมา เอาไปแลกเป็นเขาเรียกอะไรกล่องกบฏนะครับฮางเงกิโนะฮะโกะนะครับ กล่องกบฏ Rebellion Box นะครับ แล้วสุ่มเปิดจาก Rebellion Box ในนั้น เพื่อให้ได้เจ้าสิ่งนี้มาครับ หินตัวนี้นะครับ เกิดมาก่อนนะครับ แล้วก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงพอสมควรตามท้องตลาดครับ อ่า แต่มันก็จะสามารถเอามาใช้ข้าม quest ได้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเพิ่งอัปเดตมาไม่นานมานี้นะครับคีเมียวนะเซคิเฮงนะครับ แปลเป็นไทยก็จะประมาณอ่าเศษหินประหลาดนะฮะ อันนี้เศษหินมหัศจรรย์นะครับ แต่นี่คือเศษหินประหลาดนะครับ เศษหินประหลาดเนี่ยจะได้มาจากพวกกิจกรรมต่างๆ ที่ทาง อ่าทีมงานเขาจัดมาก็จะแจกมานะครับ ซึ่งหินตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเหมือนกับอ่าเศษหินมหัศจรรย์เลยครับ เศษหินประหลาดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเศษหินอันเนี้ยนะครับ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ เป็น account bound นะครับ คือใส่คลังได้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถไม่ซื้อขายได้นะครับ ทีมงานเพิ่งจะอัปเดตเอาตัวนี้ลงมาเพื่อป้องกันไม่ให้ราคาของอ่าเจ้าเศษหินมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ มันปั่นป่วนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆทีมงานก็แจกที่เคยมีกิจกรรมมาแต่ก่อนทีมงานก็แจกตัวนี้นะครับเศษหิน เศษหินมหัศจรรย์นะครับ แล้วราคาตลาดมันก็ค่อนข้างจะผันผวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ แต่พอมีตัวนี้มาปุ๊บราคาของเจ้าเศษหินปริศนาที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยเศษหินมหัศจรรย์ที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยมันก็จะ อ่าราคาก็จะเริ่มคงที่เอาคงที่ครับ เพราะว่า มันต้องไปหาสุ่มหาจากกล่องกบฏที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้คือมันแจกฟรีนะครับ ในเมื่อมันใช้แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ หนทางเดียวที่จะเอามาใช้งานก็คือนำมาใช้งานด้วยตัวเองซะเลยครับ ด้วยการนำมาข้าม quest นะครับ ซึ่งการข้าม quest เนี้ยใน JRO ปัจจุบันนี้นะครับ ข้ามได้เกือบทุก quest ที่มี ที่เป็นเงื่อนไขของการ access ลงดันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น quest อ่า Garden of Yggdrasil เงี้ย คุณก็สามารถข้ามได้แล้วคุณจะพอคุณไม่ต้องไปนั่งทำ quest เลยครับ คือ แล้วมันสามารถข้ามได้ตั้งแต่เอ่อ quest Onward to the New World quest เข้าโลกใหม่ มาข้าม quest อ่า ความขัดแย้งของกลุ่มไตรภาคีข้าม quest เอ่อเขาชื่ออะไร New Surrounding แล้วก็มาข้าม quest Report to Mainland quest Report เนี่ยผมมั่นใจว่าคนที่เคยเล่นเซิร์ฟไทยหรือ ไอ อาร์ โอ มาก่อนเนี่ยปวดหัวมากกับการตามหากับการทำเล่มรายงานใช่ไหมในนี้คุณสามารถข้ามได้เลยครับนะฮะพอข้ามเสร็จคุณก็อ่ะมันมี two type สองเผ่าพันธุ์ข้ามได้นะฮะสองเผ่าพันธุ์นี่ quest สองเผ่าพันธุ์ quest ที่ผมพูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการ access เข้าดันใช่ไหมแต่มันเป็น quest เงื่อนไขของ quest สุดท้ายของมันคือ Garden of Yggdrasil นะครับซึ่งทีมงานก็ทำให้มันสามารถข้ามได้ทุก quest นะฮะข้ามมาอะไรข้ามมาทีละ quest เลย Report to Mainland ข้ามปุ๊บอ่าคุณมาอ่าสองเผ่าพันธุ์ two type ข้ามมา Link of of the Ancient Viking แกวดไปภาษาก็ข้ามได้นะครับอ่าแล้วข้ามมายาวๆถึงอ่าสุดทางคือ Garden of Yggdrasil ข้ามได้พอข้ามเสร็จปุ๊บคุณก็ไม่ต้องไปทำ quest ครับต่อเวลาต่อไปพอแบบอยากลงไปล่ามังกรแดงคุณก็ไป Yggdrasil ได้เลย คุณก็จะสามารถเข้าไปได้เสมือนว่าหนึ่งคุณผ่าน quest มาแล้วนะฮะอ่ะทีนี้นะครับตัวละครตัวนี้ของผมเป็นตัวละครตัวหลักซึ่งเอาไปผ่าน quest มาคิดว่าเกือบทุก quest ในเกมแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะมีบาง quest ที่ผมยังไม่ได้ผ่านนะฮะอย่างเช่นอีมาสักครู่นี้ผมนั่งเช็คดูก็จะเป็น quest อันนี้คือ quest ลง dungeon อโยธยาครับ quest นี้ผม อ่า ยังไม่ยังไม่ไปเคลียร์นะครับ คือ อ่า มันยังค้างอยู่คือผมตอนนี้ผมยังลงดันอโยธยาไม่ได้ครับ ไม่เชื่อเดี๋ยว ไปให้ดูนะฮะผมจะใช้บริการของ วี ไอ พี แล้วกันนะฮะจอนดาพาร์ทนะครับอ่ะลง dungeon ผมอยากไปที่อโยธยา dungeon นะครับ ไปสิ ปรากฏว่า เอ็น พี ซี ไม่ยอม warp ให้เราไปนะครับ เพราะว่าเรายังทำ quest ไม่ยังไม่ทำ quest นะ เอ็น พี ซี ไม่ยอม warp ให้นะฮะบริการ วี ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ JRO นี่คือคุณสามารถ warp ไปได้ทุกที่ก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นสถานที่ที่ต้องทำ quest มาก่อน แล้วตัวละครเรายังไม่ทำ quest เอ็น พี ซี จะไม่ warp ให้นะฮะอ่ะทีนี้พอผมยังไม่ผ่าน quest ใช่ไหมเฮ้ยไม่เอาอะเราขี้เกียจทำ quest quest ลงดันอโยธยายาวมากต้องเดินแบบหลายขั้นหลายตอนมากนะ ผมข้าม quest เลยคุยกับตาลุงคนนี้นะฮะฮะแล้วตาลุงเขาจะ list quest มาให้ quest ที่เป็นสีแดงนี้คือ quest ที่ผมสามารถอ่าเริ่มผมสามารถเริ่ม quest ได้นะครับ โดยไม่โดยไม่ติดเงื่อนไขอะไรครับ ที่ชื่อเป็นสีเทาอันนี้คือ quest ไปโลกใหม่นะอันนี้คือผมเคลียร์แล้วนะฮะแล้วก็ quest ที่เป็นชื่อสีน้ำเงินนะครับ คือผมอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ซึ่งสามารถข้ามได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีดำก็คือผมไม่สามารถเดิน quest ได้ อันนี้คือ quest The Sign Part สองกับ The Sign Part สามซึ่งผมยังไม่สามารถเริ่มได้เพราะว่า The Sign Part หนึ่งผมยังไม่ได้เคลียร์นะฮะประมาณนี้อ่ะผมอยากไปดันอโยธยาว่ะ ผมอยากไปดันนี้อ่ะกดตกลงอ่ะเขาจะบอกว่าเราจำเป็นต้องใช้หินอะไรนะครับอ่ะซึ่ง เอ็น พี ซี บอกว่าเราจำเป็นต้องใช้ใช้อ่าเศษหินเศษหินทั้งหมดสิบห้าก้อนนะฮะแล้วเขาจะบอกว่าในตัวเราเนี่ยมีเศษหินแบบแลกเปลี่ยนไม่ได้เศษหินประหลาดเจ็ดสิบห้าก้อน มีเศษหินมหัศจรรย์หนึ่งร้อยก้อนนะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี เนี่ยจะถ้าเกิดว่าเราตอบตกลง เอ็น พี ซี จะกินเศษหินที่แลกเปลี่ยนไม่ได้เศษหินประหลาดอันนี้ก่อนนะฮะอ่ะพอกดตกลงปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้ผมจะสามารถไป quest อโยธยาได้พร้อมกับกิน เศษหินบาสตันของเออเศษหินประหลาดของผมหายไปสิบห้าก้อนเป็น ค่าใช้จ่ายของการผ่าน quest นะฮะ ตอนนี้ผมผ่าน quest อโยธยาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งการผ่าน quest เนี่ยผมได้เจ้านี่มาด้วยครับ สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เป็นของสำคัญสำหรับเอาไว้ใช้ลงดันใช่ไหมเออ การผ่าน quest รูปแบบนี้ครับ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวก quest ที่เป็นอ่ารางวัลที่ได้หลังจบ quest เนี่ย คุณจะไม่ได้รับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติอ่าผมอยากเคลียร์ quest อยากลงดันด้วง เคลียร์ quest โดฮา Secret Order ถ้าเราไปเดิน quest โดฮา Secret Order ตามปกติผมจะได้รับ Radiant Brush นะครับมาด้วยหนึ่งอันนะครับ Radiant Brush ไอประดับ ที่ถ้า AGI หนึ่งร้อยยี่สิบ เราได้เอ่อ Attack Speed บวก สี่เปอร์เซ็นต์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าไปเคลียร์ตามปกติผมจะได้ Radiant Brush มา แต่ว่าถ้าผมมาเคลียร์ กับ ถ้าผมใช้ระบบข้าม quest มาข้าม quest กับตาลุงคนนี้ ผมจะไม่ได้ Radiant Brush นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ ถ้าเป็น item ที่แบบมีความจำเป็นที่เราต้องใช้เพื่อการ access เข้า dungeon นั้นๆ อย่างเช่นอันเนี้ยสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์อันตะกี้นี้ที่เอาไว้ใช้สำหรับ access เข้าอโยธยาชั้นสองเนี่ย เราจะรับเราจะได้รับมานะครับ หรืออย่างสมมติผมเคลียร์ The Sign Part สาม ผมจะได้ Lucifer Lament มานะครับ เอาไว้ใช้เปิดดันกิฟเฟเนีย แต่ผมจะไม่ได้ The Sign นะฮะ The Sign ผมจะไม่ได้ เป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกระบบนี้ ใช้ได้กับ quest ทุก quest ในเกมนะครับ แม้แต่ quest สิบหกจุดสอง เทรากอเรียผมก็สามารถข้ามได้นะฮะ ใช้เศษหินหนึ่งร้อยก้อนนะครับ แพงมาก แพงมาก แพงน่าดู ยกเว้น ปัจจุบันนี้คือ JRO อยู่ใน episode สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อิลชอนนะครับ ตัว quest อิลชอนตอนนี้ณปัจจุบันนี้ผมยังไม่สามารถข้ามได้นะฮะ อ่าถ้าว่าสมมติผมอยากจะลงดันแบบ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อยากลงดันเสือดันสู้กับมิเกลอะไรเงี้ย ผมต้องไปเคลียร์ quest อิลชอนด้วยตัวเองนะครับ ข้ามไม่ได้ อะไรประมาณนี้เป็นต้น แต่ว่าในอนาคตสมมติพอทาง JRO อัพ JRO อัพ patch สิบเจ็ดจุดสอง เข้ามาปุ๊บเนี่ยไอ้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อิลชอนเนี่ย ก็น่าจะมีการอัปเดตให้สามารถข้ามได้ตามปกติประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเค เพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าผมผ่าน quest แล้วนะ ผมจะเรียกจอนด้าพาร์ทมาอีกทีนึงแล้วผมจะลองวับไปอโยธยา dungeon ชั้นสองดู อ่ะอโยธยา dungeon อโยธยา dungeon ชั้นสองไป นี่ฮะ เราสามารถไปได้ตามปกติแล้วอย่างที่เห็น นี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยสามารถข้ามได้ตามปกติแล้ว แต่ทีนี้ผมอยากมาล่าแบบอยากมาล่าไอ้ยักษา เอา อยากมาล่ายักษาเอาไอ้เนี่ยมาใช้อ่ะ ผมก็สามารถมา ล่าได้ตามปกติแบบอยากได้หินรูนเนี้ย เนี่ยผมก็มาล่าได้ได้ตามปกติแล้วอ่ะ เนี่ยเออ เนี่ยผมอยากได้ของทำหินรูนเออผมก็มาล่าได้ตามปกติละเป็นต้น นะฮะจากตอนแรกผมเข้าไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่เคลียร์ quest ตอนนี้เคลียร์ quest แล้ว ถือว่าเคลียร์ quest แล้วนะฮะ ก็ชิลเลยนะครับประมาณนี้ ง่ายๆนะฮะ ระบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นระบบที่มีไว้เพื่อให้แบบทำให้ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย อย่างที่บอกคือมันมีหลาย quest มากใช่ไหมในเกมเนี้ย มันทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถแบบ ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องทำอะไรมากก็สามารถไปผจญภัยร่วมกับไปอ่าลุยคอนเทนต์ หลายๆอย่างของเกมเนี้ยร่วมกับผู้เล่นเก่าได้นะครับ แบบมีสมาชิกใหม่เข้ากิลด์เนี่ยแล้วเราอยากพาเพื่อนลงดันแต่มันลงไม่ได้เพราะมันต้องทำ quest ก่อน ก็หาเศษหินปริศนาเนี่ยเอามาให้เพื่อนให้เพื่อนข้ามได้หรือว่าแบบมันมีประโยชน์กับการสร้างตัวใหม่ด้วยนะ คือสร้างตัวใหม่มาแล้วแบบ เฮ้ยมันต้องผ่าน quest เยอะแยะมากมายอ่ะก็เอาเศษหินเนี่ยข้ามไปเลยถ้าคุณ ไม่อยากเสียเวลามานั่งทำ quest เนี่ยก็เอาตัวนี้มาไอเศษหินนี้มาข้ามไปแล้วคุณก็สามารถเอาตัวใหม่เนี่ยไปใช้งานได้เลยนะฮะเป็นต้น ราวๆนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวจัดการตรงนี้สักนิดนึง อ่ะโอเคพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก็พอนะฮะ
A few moments later.
อ่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ การข้าม quest นะครับระบบข้าม quest นะครับของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับที่ผมคิดว่ายังไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไหน อ่าทำแบบนี้ได้นะฮะก็เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นถือเป็นน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกที่ทำแบบนี้ได้นะครับก็ ถือเป็นระบบระบบที่ค่อนข้างสะดวกนะฮะเพราะว่า ตัวหินเนี่ยมันก็สามารถหาได้ไม่เหลือบ่าวาแรงจนเกินไปนะครับหรือถ้าแบบว่าตัวอันนี้หินแบบแลกเปลี่ยนไม่ได้นะฮะเศษหินประหลาดนะฮะอันนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้คือทำกิจกรรมก็ได้มานะครับรอติดตามข่าวสารนะแล้วก็ทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมมันก็ไม่ได้ยากเลยฮะหา item แบบกระปิดกระปอยเงี้ยมาส่ง เอ็น พี ซี ก็ได้มาละร้อยก้อนนะฮะ ประมาณนี้หรือถ้าแบบใครทุนหนาหน่อยนะครับก็สายเปย์นะครับก็ซื้อ เศษหินมหัศจรรย์แบบแลกเปลี่ยนได้นี้มาตามท้องตลาดก็ได้ครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายกัน นะฮะก็สามารถซื้ออันนี้มาแล้วก็มาใช้ข้ามก็ได้นะครับสายเปย์ก็จัดไปหรือแบบ หรือถ้าแบบมีเพื่อน ที่อยากพาลงดันก็เปย์เศษหินนี้ให้เขาก็ได้ครับให้เขาแบบลงดันได้ด้วยอะไรประมาณนี้ นะฮะ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับระบบการข้าม quest ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับพบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับผมสวัสดีครับ
星屑サラいつでも愛とエールの歌大音量で流すの君に届くように。